มาแล้วช่วงต้นปีแบบนี้ประจำทุกปีเลยของช่องเราที่จะต้องมีคลิปพระเอกนางเอกแห่งปี ที่ทุกคนร่วมแสดงความคิดเห็นกันเข้ามา เป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งของช่องเราที่ทุกคนได้มีส่วนร่วม ยังจำกันได้ไหมเมื่อเกือบสองเดือนที่แล้ว เราได้โพสต์ให้ทุกคนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นว่าคุณอยากยกให้ใคร เป็นพระเอกนางเอกแห่งปี โดยไม่จำกัดค่ายไม่จำกัดช่อง เพียงแค่คุณชื่นชอบใคร ก็แสดงความคิดเห็นชื่อของนักแสดงคนนั้นมาได้เลย พร้อมกับผลงานที่ on air ในปีนี้ด้วยนะ ก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งคลิปจะมาลงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในช่วงต้นปี ซึ่งผลโหวตมากที่สุด หก คนแรกทั้งฝ่ายหญิงและฝ่ายชาย จะรวมทั้งหมด สิบสอง คนนะคะทุกคนในคลิปนี้ โดยที่แฟนๆทุกคนเนี่ยแสดงความคิดเห็นกันเข้ามา และเราก็ไปนับคะแนนคัดมา หก คน ซึ่งขอบอกไว้ก่อนว่าเป็นการโหวตเพื่อความบันเทิง เฉพาะของช่องเราเท่านั้น เพื่อต้องการให้ทุกคนเนี่ยที่ดูคลิปของเราได้มีส่วนร่วมกับคลิปนี้ ก็เลยเปิดให้ทุกคนนะคะ ร่วมแสดงความคิดเห็นกันเข้ามา ซึ่งเราก็คัดมาได้แล้วทั้งหมด หก คน ฝ่ายหญิงแล้วก็ฝ่ายชาย รวมเป็น สิบสอง คนนะคะ มีใครบ้างก็ไปดูกันเลย แต่อีกอย่างหนึ่งที่เราขอบอกไว้ก่อนนะคะ ทุกคนก็คือเราจะไม่ได้มาวัดว่าใครดีที่สุดนะคะ ทุกคน เราจะให้ทุกคนเนี่ยเสมอกันหมดเลย ทั้ง สิบสอง คนที่เราเลือกมาในคลิปนี้ รวมถึงทุกคนด้วยที่มีชื่อที่ทุกคนเสนอเข้ามาก่อนหน้านี้ แต่อาจจะไม่ได้ติด สิบสอง คนที่เราเลือกมาในคลิปนี้นะคะ เพราะว่าทุกคนเนี่ยฝีมือการแสดงก็ดีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเราเลือกเฉพาะคอมเมนต์ที่มากที่สุดนะคะ ก็อย่ามีดราม่านะคะทุกคน คลิปนี้เพื่อความบันเทิงนะคะ ก็ไปเริ่มกันเลยว่ามีใครบ้าง มาเริ่มกันที่นางเอกคนแรก บัวนลินทิพย์ นางเอกจากทางช่องสาม ในปี หกสี่ จะมีผลงานหลายเรื่องลงจอ แต่ถ้าเกิดพูดถึงผลงานสุดปัง ก็คงจะหนีไม่พ้น ผลงานสองเรื่องนี้ เรื่องแรก เรื่องพาวมุก กับการกลับมาร่วมงานกับพระเอกคู่จิ้นของเธอ พลนวัต และอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องแค้นรักสลับชะตา และนี่ก็คือผลงานทั้งสองเรื่องที่ปังมากๆในปี หกสี่ ของบัวนลินทิพย์ และนี่ก็คือเหตุผลที่ทำให้หลายคนดูผลงานของเธอแล้ว และอยากยกให้เธอเป็นนางเอกแห่งปี คนถัดมาก็คือพระเอกคนนี้ ก๊อตจิรายุ หลังจากอิสระประเดิมผลงานเรื่องแรกกับทางช่องวัน ก็ปังเลย ในละครเรื่องกระเช้าสีดา พระเอกคนนี้การันตีฝีมืออยู่แล้ว เล่นเรื่องไหนก็ปัง คว้าใจคนดูไปเต็มๆ แถมกระแสจิ้นกับนุ่นวรนุชก็ยังแรงอีกด้วย แฟนๆละครก็พร้อมโหวตให้เขาขึ้นแท่นเป็นพระเอกแห่งปี พระเอกผ่านไปจะไม่มีนางเอกได้ยังไงล่ะ นุ่นวรนุชจากผลงานกระเช้าสีดาเช่นกัน เรียกได้ว่าปังมากๆ ฝีมือการแสดงไม่ต้องพูดถึงระดับตัวแม่ เล่นเรื่องไหน ช่องไหน ละครก็มักจะประสบความสำเร็จ ทั้งเรตติ้งและกระแส ส่วนเรื่องฝีมือก็อย่างที่บอกไปว่าระดับตัวแม่ ไม่ว่าจะมีผลงาน on air ในปีไหน แฟนๆ ก็พร้อมโหวตให้เธอเป็นนางเอกแห่งปีอยู่แล้ว พระเอกคนต่อมา ออฟชนะพล พระเอกมากฝีมือจากช่องเจ็ด ปีนี้มีผลงานสุดปัง ก็คือละครเรื่องทางเสือผ่านที่ on air ไปช่วงต้นปี หกสี่ และตอนนี้ช่องเขาก็นำมา rerun ให้เราได้รับชมกันอีกครั้ง ซึ่งพระเอกคนนี้ก็ผ่านผลงานมาแล้วหลายเรื่อง การันตีฝีมือดีอยู่แล้ว ถึงแม้ว่าผลงานที่ on air ในปีนี้จะเป็นพระเอกละครบู๊ แต่ถ้าเกิดใครได้ดูเรื่องทางเสือผ่าน ต้องยกนิ้วให้กับฝีมือ ไม่ว่าจะเป็นบทบู๊หรือว่าบทดราม่า เพราะว่าเรื่องนี้เป็นแนวแอคชั่นดราม่า คือเล่นได้ดีจริงๆ แฟนละครดูแล้วอินตาม จนอยากโหวตให้พระเอกคนนี้เป็นพระเอกแห่งปี นางเอกคนต่อมา เบลล่ารานี นางเอกมากฝีมือจากช่องสาม เธอคนนี้ผลงานแต่ละปีที่ผ่านมาก็ปังทุกเรื่อง และปี หกสี่ ก็ปังเช่นกัน สำหรับละครเรื่องให้รักพิพากษา แถมเรื่องนี้เธอยังขึ้นแท่นเป็นเจ๊ดัน พระเอกน้องใหม่ กองทัพพีค ส่วนเรื่องฝีมือการแสดงก็ไม่เป็นสองรองใคร คนดูอย่างเราก็อินไปกับทุกบทบาทที่เธอรับเล่น จนอยากยกให้เธอเป็นนางเอกแห่งปี มาพูดถึงพระเอกน้องใหม่ของเบลล่ากันบ้างดีกว่า สำหรับหนุ่มกองทัพพีค ประเดิมผลงานเรื่องแรก ในละครเรื่องให้รักพิพากษา ประกบคู่นางเอกตัวแม่ เบลล่ารานี ก็ทำเอาคนดูฟิน เพราะเคมีของคู่นี้เข้ากันมาก นี่ขนาดเล่นเรื่องแรกนะเนี่ย แต่แฟนๆ ก็ยังโหวตเข้ามาเยอะมากๆ หลายคนก็รอผลงานเรื่องใหม่ของเขาอยู่ เล่นเรื่องแรกก็ปังเลย จนยกให้เป็นพระเอกแห่งปีแล้ว ช่องสามต้องส่งผลงานเรื่องใหม่ แบบด่วนๆเลยนะ มาต่อกันที่นางเอกดาวรุ่งจากทางช่องเจ็ด ปูเป้เกษริน นางเอกรุ่นเล็กมากฝีมือ ที่โดนใจแฟนๆ กับทุกบทบาทที่เธอเล่น ซึ่งผลงานของปูเป้ในปี หกสี่ ก็คือละครเรื่องคทาสิงห์ ผลงานเรื่องนี้โดนใจคนดู เพราะว่าเธอเนี่ยต้องรับบทเป็นสอง character ทั้งภพอดีตและปัจจุบัน และแฟนๆละครก็ยังฟินไปกับเคมีที่เข้ากันของแบงก์กับปูเป้ด้วย และตอนนี้ปูเป้ก็มีละครเรื่องลางรักพรางใจ ถึงแม้ว่าช่วงนี้จะงด on air ไป แต่อีกไม่นานก็คงได้กลับมาดูกัน เรื่องนี้ปูเป้รับบทเป็นฝาแฝดด้วยนะ ก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทที่ท้าทายฝีมือของเธอ แฟนๆดูผลงานของเธอแล้ว ก็อยากยกให้เธอเป็นนางเอกแห่งปี มาต่อกันที่พระเอกสุดฮอตมากฝีมืออีกหนึ่งคนของช่องสาม หมากปริญ ผลงานในปีนี้ก็คือละครเรื่องเกมล่าทรชน ที่เรื่องนี้เราได้เห็นหนุ่มหมาก โชว์ทั้งฝีมือบู๊และบทดราม่า แถมตอนจบของละครก็ยังเขียนบทให้พลิกไปพลิกมา จนคนดูอึ้งกันเลยทีเดียว ฝีมือดีขนาดนี้จะไม่ให้แฟนๆโหวตให้เป็นพระเอกแห่งปีได้ยังไงล่ะ นางเอกคนต่อมา มุกดานลินลักษณ์ นางเอกจากทางช่องเจ็ด ปีนี้มีผลงานเรื่องใหม่ on air ก็คือละครเรื่องคู่แค้นแสนรัก ส่วนเรื่องโซ่เวรีที่ช่องนำมา rerun ช่วงเวลาหลังข่าว กระแสก็กลับมาแรงเหมือนเดิม หลายคนก็พร้อมโหวตให้เธอเป็นนางเอกแห่งปี แถมติดอันดับของช่องเราทุกปีด้วยนะสำหรับเธอคนนี้ เรียกได้ว่าผลงานของเธอแต่ละปีเนี่ย มักจะประสบความสำเร็จโดนใจคนดูจนแฟนๆต้องโหวตให้ทุกปีเลย มาต่อกันที่พระเอกคนนี้ เข้มหัสวี ผลงานเรื่องใหม่ของเข้มในปีนี้ ก็มีละครเรื่องเผาขนนะคะ เป็นละครบู๊ถึงแม้ว่าแฟนคลับหลายคนอยากให้พระเอกคนนี้ออกจากป่าได้แล้ว แต่เมื่อละคร on air แฟนๆเขาก็ดู ไม่ว่าจะเป็นแนวไหน ส่วนเรื่องฝีมือการแสดงต้องบอกเลยว่าไม่เป็นสองรองใคร เป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งของช่องเจ็ดที่มาแรงสุดๆ และในปี หกสี่ โซ่เวรีก็กลับมา rerun อีกครั้ง กระแสเขาก็ยังแรงเหมือนเดิม และปีนี้ก็เป็นอีกปีที่แฟนๆดูผลงานของเขาแล้ว และโหวตเข้ามาเยอะมากๆ จนทำให้เขาเนี่ยติดหนึ่งในสิบสองของปีนี้ นาวทิสานาถนางเอกแถวหน้าของช่องเจ็ด ปีนี้ถือเป็นปีทองของเธอเลยก็ว่าได้ เพราะผลงานสองเรื่องที่ลงจอ ประสบความสำเร็จทั้งกระแสและตัวเลขเรตติ้งให้กับทางช่องเจ็ดได้เป็นอย่างดี รวมถึงฝีมือการแสดงของเธอที่หลายคนชื่นชมว่าพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ จนตอนนี้เธอคือตัวแม่ของช่องเจ็ดอีกหนึ่งคน ที่การันตีทั้งฝีมือและผลงาน แฟนๆ ก็พร้อมโหวตและยกให้เธอเป็นนางเอกแห่งปี มาปิดท้ายกันที่พระเอกคนนี้ ไมค์ภัทรเดช พระเอกแถวหน้าของช่องเจ็ดอีกหนึ่งคน และปีนี้แฟนๆ ดูผลงานของเขาแล้ว ก็โหวตให้เขาเป็นพระเอกแห่งปี คนนี้ก็ติดแทบทุกปีเหมือนกันสำหรับการโหวตของช่องเรา ปีนี้ผลงานของไมค์ก็คือละครเรื่องคู่แค้นแสนรัก และอีกอย่างหนึ่งที่เราอยากจะบอกว่าไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี กระแสของเสือผาก็ยังอยู่ในใจของแฟนๆ ทุกวันนี้หลายคนยังคอมเมนต์ว่าเชียร์ไมค์ภัทรเดชจากละครเรื่องมัทุรสโลกันอยู่เลย คือกระแสเขาแรงจริงๆ กระแสแรงข้ามปีเลย และนี่ก็คือพระเอกนางเอกทั้งหมด สิบสอง คนที่แฟนๆโหวตเข้ามามากที่สุด จนเหลือ สิบสอง คนสุดท้าย และเราก็มาทำคลิปให้ทุกคนได้ดู ถึงแม้ว่าคลิปนี้นะคะ เราจะไม่ได้ตัดสินว่าใครคืออันดับหนึ่ง เพราะว่ากันดราม่านะคะทุกคน เพราะว่าทุกคนเนี่ยเขาก็มีฝีมือที่ดีอยู่แล้ว มีแฟนคลับคอยเชียร์ เราก็เลยไม่อยากตัดสินว่าใครอันดับหนึ่ง แต่ถ้าเกิดใครอยากรู้ก็เข้าไปอ่านได้เลย ใต้โพสต์ที่เราโพสต์ไว้ เข้าไปที่ช่อง YouTube ของช่องเรา เข้าไปที่แถบชุมชน และเลื่อนลงไป ก็จะมีโพสต์ที่เราโพสต์เกี่ยวกับพระเอกและนางเอกแห่งปี เข้าไปอ่านคอมเมนต์ได้เลย ถ้าอยากรู้ว่าใครอยู่อันดับหนึ่ง ชื่อมักจะเยอะเป็นพิเศษ ลองเข้าไปอ่านกันดูนะ ส่วนคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ถ้าคลิปนี้นะคะ มีข้อมูลตรงไหนที่ผิดพลาดเนี่ย เราก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook ของช่องเราด้วยนะคะ ทั้งอัปเดตละครและอัปเดตละคร วี สอง รวมถึง TikTok ด้วย ชื่อเดียวกันเลย